เอาพ่อใหญ่กองเข้ากล้องกันนะ
เงาให้กินเรา
โอ้ยเอาเข้ารถ หวัดดีครับมื้อนี้วันอาทิตย์ที่ สามสิบพฤศจิกายนนะครับสองพันห้าร้อย หกสิบแปดครับนี่คือตลาดนัดโคกระบือ อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุด ในจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ผมได้มาแล้วสามคลิปนะครับต่อไปจะเป็นคลิปที่สามนะครับเดี๋ยวจะพาเบิ่งงัวทางพี่แล้วก็ได้ไปงัวไทยนะครับ ไปวัวไทย ตายไปแล้วแม่กับลูกของไผเนาะนี่
ผมครับ
สิบเจ็ด แม่กับลูกสิบเจ็ดลูกตัวผู้นะครับ ลูกแรกหรือตัวที่สองแล้ว
ลูกแรกครับลูกแรก
โอ้ลูกแรกตัวผู้ลูกแรกเพิ่นนะครับนี่เด้อ แม่ก็ที่เม็ดสี่สิบพุ่นละแข้งขาดี
แม่นครับ
ตำนี้บ่มีแล้วนี่
นี้
ไม่มีตำหนิเลย
ครับ
นี่แม่เพิ่นเด้อครับพุ่นอ่ะเอา นี่ลูกเพิ่นนี่ลูกเพิ่นนี่ ตัวผู้หมื่นเจ็ดหนึ่งบ่
เงินเจ็ดพี่หลวงเบอร์โทรเจ้าอยู่ไสมาให้เจ้าเนี่ย
เออ
เบอร์โทรไม่ให้เจ้า
หมื่นเจ็ด
เบอร์โทรเจ้าเขามีอยู่เดียว
หมื่นเจ็ดพันแม่กับลูกเด้อครับ
แม่นครับครับ
เอาตัวนี้บ่แม่นเนาะนี่
ตัวนี้แม่นอยู่ครับ
เอาตัวนี้อันนี้หมื่นเจ็ดเนาะแม่ลูกเนาะ
ครับตัวนี้เก้าพันห้า
โอ้ตัวนี้เก้าพันห้าได้ลูกมาสองตัวสามตัวแล้วบ่
ตัวนี้ลูกแค่สองตัวครับ
โอ้ลูกสองตัวเก้าพันห้าบ่ถึงหมื่น
ครับ
เม็ดสี่สิบคือกันให้ลูกอยู่ได้นี่เบิ่งแล้วนี่ ให้ลูกอยู่ได้ครับพี่น้องเอาไปเลี้ยงได้ลูกอยู่ได้นี่ ได้ลูกมาแล้วสองตัวนะครับตัวนี้เด้อเอา นี่นี่ครับเอาไปเลี้ยงครับนี่เอางัวเลี้ยง เก้าพันห้าเนาะ
แม่นครับ
เก้าพันห้าร้อยครับบ่ถึงหมื่นเอานาไปเลี้ยงได้นี่ ผูกไว้กินยาเมื่อเมื่อ บ่ต้องเคียนคำมาเอาเขาคอก
ครับ
งวดแดดเดียว
ครับ นี่นี่แม่นึง
<laughs> เอายังมีอยู่บ่
ครับ
โอ้หายากแต่แม่ขาวๆนี่
ตัวนี้สองหมื่นพันตัวนี้สองหมื่นพัน
โอ้นาเพิ่น นาเพิ่นงามตัวนี่
ครับสองหมื่นพัน
โอ้โหนกนู่นโหนกนู่น โอ้บามันบามันสีเทาๆ
สองหมื่นพันต่อรองไร
ชึบชึบ ต่อรองได้เพิ่นได้ลูกเราไป
หัวในลูกครับ
โอ้แม่สาวไง สาวข้างบ้านนะครับเมตรห้าสิบพุ่นละเนาะ
ครับ
เมตรห้าสิบเนื้อหนังดีดีครับนี่บือเรื่องเด้อหางยาวขาใหญ่ ชึบหายากได้ง่วนี่
ครับ
สองหมื่น
สองหมื่นพัน
หนึ่งพัน
ครับเอาซื้อสองหมื่นพันก็พอต่ออะไรอีกอยู่หรอ
สองหมื่นเอ็ดตัวได้เสย แม่สาวใหญ่
ครับ
เบอร์โทรครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ห้า ศูนย์เจ็ด
ห้าศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดหนึ่งหนึ่ง
ศูนย์เจ็ดหนึ่งหนึ่ง
ครับห้อยโดมห้อยโดม
ห้อย ดม
ครับ
จาก
สามหมอ
สามหมอ
ครับ
เอามองแค่หลายๆนั่นน่ะ
แม่นครับ
แค่ตัวอยู่อำเภอยังบ่หนาอำเภอน่ะ
ยังอยู่ครับ
บักใหญ่น่ะบ่
ยังอยู่
บ่ไปใส่จักเที่ย